สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับกับผมภาณุมาศ สุขอัมพรนะครับ คุณผู้ชมครับรักเมืองไทยวันนี้ผมอาจจะแต่งตัวดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับก็เพิ่งหายหวัดมานะครับ ก็อาจจะดูไม่สุภาพพันผ้าพันคออะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรื่องราววันนี้เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับและมีประโยชน์วันนี้นะครับเราจะคุยกันถึงเรื่อง การยั่งยืนจากภายใน นะครับฟังดูแล้วน่าสนใจมาก นะครับยั่งยืนยังไงจากภายในทำไมต้องเป็นภายในยั่งยืนจากภายนอกไม่ได้หรือยังไงนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญซึ่งคุณผู้ชมก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเพราะว่าเคยมาออกรายการกับเรานะครับอยู่เป็นระยะระยะ นะครับ มาทีไรก็จะเรื่องมีเรื่องภายในมาพูดมาคุยกันนะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งเขาเรียกหนึ่งความเจริญหนึ่งความก้าวหน้านะครับของการยั่งยืนจากภายใน กับแขกรับเชิญนะครับคุณธนากร กมลเปรมปิยกุลนะครับเป็น founder ของ OFF นะครับ founder ของ IDG นะครับ Oneness Thailand นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่นก
ขออนุญาตเรียกพงษ์นะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ได้เลยครับพี่นกยินดี
เป็นไงครับสบายดีไหม
สบายดีครับพี่นก
เหรอครับไม่ได้เจอแต่ผมแอบตามส่องอยู่ใน Facebook ใน เห็นไปทำไลฟ์ทำอะไรเผยแผ่หรือให้ความรู้ในเรื่อง inner เรื่องภายใน
ครับพี่นก
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เป็นกัลยาณมิตรของผมนะครับเพราะว่า ได้ชี้นำทางให้ผม ได้เห็นทางที่ถูกที่ควรนะครับซึ่งหลายเป็น10 ปีแล้วล่ะนะครับก็ถือว่าผมก็เขาเรียกว่า ก็ได้รับผลซึ่งผลดีนะครับผลจากสิ่งที่คุณพงษ์ได้แนะนำ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง นะครับผมยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ครับพี่นกครับ
และประเด็นที่คุณพงษ์ เปิดและอยากจะพูดคุยกับท่านผู้ชมก็คือการยั่งยืนจากภายใน
ครับผม
นะครับผมเปิดพื้นที่ให้เลยนะครับเชิญเลยนะครับเป็นยังไง
<chuckles> ขอบคุณครับพี่นก จริงๆเรื่องนี้จะคล้ายๆที่ทุกครั้งที่มาพบพี่นกนะครับ พอดีเราไปเจอบางเรื่องที่มันมีคุณค่าแล้วก็น่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
จริงๆคำนี้มาจากคำว่า IDG ครับพี่นก Inner Development Goal หรือเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนจากภายในครับ ซึ่งคำนี้พอฟังดูเบื้องต้นเนี่ยมันจะคุ้นๆคล้ายๆกับคำว่า SDG
ผมกำลังจะบอกแล้วว่า
<chuckles>
เขากำลังพูดถึง SDG กันอันนี้เรามา
ฮะ
IDG แล้ว
ใช่ครับ
คือยังไงครับ
ครับครับจริงๆ SDG เราได้ยินตั้งแต่ประมาณปี 2015 ใช่ไหมครับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
สอง ครับ9 ปี
ใช่ครับ แล้วก็จริงๆทั่วโลกก็ใช้เรื่องนี้ในการขับเคลื่อนครับทุกองค์กรทุกสถาบันแล้วก็
ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ ครับ
มันมีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจแบบนี้ครับพี่นกเป้าหมาย SDG หลายๆตัวเนี่ยมันดีขึ้นนะครับในเชิงการศึกษาความเป็นอยู่เศรษฐกิจก็ขึ้นขึ้นลงลงบ้างใช่ไหมครับ แต่บางเป้าเนี่ยมันดูแล้วยากมากที่จะไปถึงฝั่งครับเช่นเรื่องของ ความเหลื่อมล้ำเช่นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติจนกลุ่มคนที่เป็นหัวก้าวหน้าของการพัฒนาทางด้านความยั่งยืนเขาเริ่มออกมายอมรับครับว่า หรือเราจะไม่สามารถทำเป้านี้ได้สำเร็จในปี 2030 ครับพี่นก
2030 ที่ตั้งใจไว้
ใช่ครับ
ความเหลื่อมล้ำก็คงดูแล้วจะไม่ลดจะไม่
ไม่ใช่เรื่องง่ายครับอีกอันที่เราได้คะแนนน้อยมากแล้วแทบจะสอบตกครับคือเรื่องธรรมชาติครับธรรมชาติแย่ลงแย่ลงอากาศวิกฤตพี่นกก็ทราบดีนะครับว่าเป็นยังไงครับต่อให้เรามีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นการสื่อสารดีขึ้นแต่ธรรมชาติเราสอบตกทุกปีเลยครับ <laughs> มันจะไปยั่งยืนได้ยังไง
โอ้ จริง ถูก ใช่ครับ
<laughs> ครับครับ
คุณผู้ชมถ้าได้ติดตาม รักเมืองไทยเป็นระยะระยะจะเห็นนะครับเรื่องธรรมชาติก็สำคัญผมได้เชิญผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทำงานด้านนี้ออกมาทุกคนก็สะท้อนเหมือนกันว่า มันถึงขั้นที่ว่า จะใช้คำว่าสายซะด้วยซ้ำ
ใช่ครับใช่ครับถ้ามองโดยหลักคิดหรือระบบคิดแบบเก่าๆครับพี่นก
ครับ
เอาความคิดหรือความตั้งใจเดิมแบบเดิมที่เราเคยทำธุรกิจกันมาจนทำให้โลกเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเราใช้วิธีคิดแบบเดิมมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับพี่นกคราวนี้พอปีช่วงโควิดครับพี่นกตอนปี 2019 2020 เนี่ยมีกลุ่มที่ประเทศก้าวหน้าทางยุโรปครับทางสวีเดนเขารู้ครับเขาทำคะแนนเรื่อง SDG ได้ดีใช่ไหมพี่นกแต่เขามองว่าแต่ถ้าประเทศอื่นๆในโลกเนี่ยไม่ได้จริงจังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังในการปฏิบัติตามมันเป็นไปไม่ได้ครับต่อให้ยุโรปเหนือรอดใช่ไหมครับแต่ประเทศอื่นในโลกนี้พังหมดโลกมันก็ไปไม่ได้
เขาก็ไม่รอดเขาก็ไม่รอด
ใช่ครับเขาก็เลยไปทำงานวิจัยครับค้นคว้าแล้วหาปัจจัยจริงๆว่าทำไม SDG จึงไม่สำเร็จแล้วเขาพบว่า มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงในตัวมนุษย์ ประชากรที่สำคัญที่สุดของโลกใบนี้ครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากข้างในอย่างยั่งยืนเนี่ยข้างนอก มันไม่ได้ยั่งยืนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นความคิดแบบโลกเก่าที่ไม่ได้มองความยั่งยืนเป็นที่ตั้งครับพี่นก
พูดง่ายๆว่า เอางี้ถ้าข้างในคุณไม่เปลี่ยน mindset ถ้าพูด mindset ได้ไหม
ใช่เลยครับ
mindset คุณไม่เปลี่ยนเนี่ย ไม่ต้องพูดเรื่องข้างนอก
ใช่ครับบางทีคล้ายๆกับอย่างนี้ต้องยอมรับตามตรงครับหลายๆธุรกิจเนี่ยเหมือนใช้ ภาษาโฆษณาในการสื่อสารว่าใช่นี่คือความยั่งยืนยั่งยืนแต่ถ้า mindset จนถึงเดี๋ยววันนี้มันจะมีตัวหนึ่งลึกกว่า mindset ด้วยครับ being ครับพี่นก ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ยยังไม่ได้ออกจากความเป็น นักธุรกิจนักลงทุนและนักค้ากำไร ยังไม่ได้เปลี่ยน being มาเป็นผู้ห่วงใยโลกผู้ใส่ใจโลกผู้ฟื้นคืนโลกเนี่ย แปลว่าสิ่งที่คุณทำหรือคุณพูดเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวตนที่แท้จริงและตัวตนที่แท้จริงคุณยังไม่ได้มี inner change เนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำความยั่งยืนได้ครับพี่นก
โอ้พงพูดอย่างนี้ Being
ใช่ครับ
ถ้าผมจะ พูดเป็นภาษาไทยชัดๆหมายถึงจิตวิญญาณ
ได้ครับพี่นก
จิต
ใช่ครับ
ลงลึกถึงขนาดนั้นเลย
ใช่เป็นตัวจิตวิญญาณหรือความเป็นจริงที่แท้จริงของตัวคุณก็ได้เอาตัวคำว่า be ฮะ being คือเป็นอยู่คือครับ
อื
คุณคือใครคุณเป็นใคร
ม อืม
คุณรู้หน้าที่ของคุณในความเป็นมนุษย์ในโลกใบนี้แล้วหรือยังคุณเข้าถึงเนื้อแท้แล้วหรือยังเนื้อแท้ของความเป็นตัวตนก็ได้ครับพี่นก
อืม ลึกนะครับพอพูดอย่างนี้คนก็บอกอ้าวนี่กับผมเป็นอย่างนี้ไง
<laughs>
นี่กับผมเป็นอย่างนี้แต่งตัวแบบนี้นิสัยแบบนี้อะไรไม่ใช่
ครับครับ ครับครับ
ใช่ไหม
จริงๆมนุษย์จะอยู่ในกรอบที่เขาสร้างมาตลอดครับอย่างเช่นเขาเป็นนักลงทุนเป็นมหาเศรษฐีเป็นเจ้าของธุรกิจทุกบทบาทมีเป้าหมายมีสิ่งที่เป็นหัวใจหลักที่เขาต้องทำ
มันลึก อืม อืม อ๋อ อื
ถ้าคุณเป็นแค่นักธุรกิจเป็นแค่นักลงทุน
ม อืม
แต่ความใส่ใจโลกความห่วงใยโลกความรักลูกหลานอย่างจริงจังไม่เคยเอามาใส่ในความเป็นนักธุรกิจมันแยกจากกันใช่ไหมฮะแล้วคุณเอาเวลาในชีวิตไปเป็นนักธุรกิจอย่างเต็มที่สร้างกำไรเต็มืที่
อืม อ ม
คุณรักธรรมชาติแค่ไหนคุณรักแม่น้ำจริงหรือเปล่า
อืม
คุณทนได้ไหมที่ลูกหลานของคุณเนี่ยต่อให้คุณส่งลูกคุณเรียนโรงเรียนอินเตอร์เป็นปีละเป็นล้าน แต่ลูกคุณจะไม่มีอากาศหายใจใน10 ปีข้างหน้าเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาในตัวตนของเขาแล้วหรือยังอันนี้คือเรื่องความจริงแท้ของตัวตนครับพี่นก
โอ้ โห
<laughs>
คือ ขออนุญาตใช้ภาษาที่ได้ยินพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับท่านพูดก็คือเรา มีกิเลสตัณหา
ครับอันนี้มีกันทุกคนครับเป็นปกติ
ใช่ไหม คือมีแบบ มีจนแบบ เอาแต่โทษนะเอาแต่เรื่องฉัน เอาแต่เรื่องไม่รู้อะเหมือนนักธุรกิจโอเคไม่รู้กำไรเป็นยังไงธุรกิจเป็นยังไงใครจะเดือดร้อนหรือไม่ไม่รู้เข้าใจช่วยสังคม ก็ทำนะก็ทำ
มีครับมีทำกันหมด
ใช่ไหม CSR อะไรก็อะไรก็ทำ
ถูกต้องฮะ
แต่จริงหรือเปล่า
ฮะ
อย่างนั้นใช่ไหม
และเป็นหัวใจหลักไหมเป็นเครื่องยนต์หลักไหมเป็นจิตสำนึกที่คุณตื่นมาเนี่ยคุณกำลังบริหารธุรกิจของคุณองค์กรของคุณเนี่ย คุณบอกให้เขาทุกคนทำกำไรให้มากๆขายให้ได้มากๆหรือเพิ่มความใส่ใจว่าเราต้องเป็นส่วนหนึ่งของการทำโลกใบนี้ที่ดีกว่าเราเพิ่มบรรทัดนี้เข้าไปแล้วหรือยัง หรือเราแค่พูดเป็นสโลแกนไว้เป็นปรัชญาแต่ไม่ได้เอามาทำจริงตรงนี้เป็นหัวใจครับพี่นก
ทำยังไง
<laughs> ถ้าจริงๆในกระบวนการเขาน่าสนใจมากครับคือ inner เนี่ยจะเกิดขึ้นได้
เดี๋ยว ก่อนจะทำยังไงเนี่ยเขาตื่นกันอย่างเนี่ย
ได้ครับ จริงๆทุกวันนี้ในโลกนี้ตื่นกันจำนวนหนึ่งแล้วครับตื่นกันไม่น้อยแล้วครับนักธุรกิจที่เริ่มคิดดีจริงๆ CSR หรือว่า Social Impact ต่างๆที่แต่หลายองค์กรทำเนี่ยเป็นนิมิตหมายและการค่อยๆฟื้นคืนของนักธุรกิจคือ เราก็ไม่ได้อาจบังคับให้ทุกคนตื่นอย่างฉับพลันหรือเปลี่ยนอย่างทันทีใช่ไหมครับเขาค่อยๆตื่นกันแล้วครับพี่นกมันตามระดับของ เหมือนที่เราปฏิบัติธรรมนะครับพี่นก ถ้าเขาเห็นทุกข์แล้วเขาอยากออกจากทุกข์นั่นแหละฮะเขาถึงจะตื่นถ้าเขายังเห็นว่าการทำกำไรแล้วได้เงินมากๆโดยที่โลกไม่เป็นไรเลยเนี่ยเขายังไม่เห็นทุกข์ฮะเขายังไม่รู้สึกแต่ถ้าเขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยกำไรแล้ว แต่ครอบครัวไม่มีความสุขธุรกิจดีแต่ธรรมชาติเสียหายลูกหลานไม่มีสิ่งที่ดีที่จะใช้ชีวิตต่อไปเขาเริ่มเห็นว่าเป็นความทุกข์เนี่ยเขาต้องกลับมาเห็นทุกข์ เขาถึงจะเห็นธรรมครับพี่นก
โอ้คือผมพูดเนี่ยมันก็มีภาพในสมองผม
ครับ
<coughs> นึกถึงตอนน้ำท่วม
ครับครับใช่ครับ
เมื่อปี55ใช่ไหม545ตอนนั้นน้ำท่วม นะครับอยากจะซื้อน้ำมีเงินอ่ะ แต่ซื้อไม่ได้ ใช่ไหมน้ำร้านเลินปิดคนที่เขามีเขาก็ นะเขาก็ไม่ขายเขาก็เก็บไว้ใช้กัน ก็นึกขึ้นมาเลยว่าหรือจะรอให้เป็นแบบนั้นกัน ถูกไหมฮะ
จริงครับพี่นกพูดได้มันสั่นสะเทือนครับคือลึกๆธรรมชาติเขาจะให้บทเรียนเราเป็นพักๆครับพี่นก ภัยธรรมชาติ ภัยโรคเจ็บป่วยอย่างโควิดใช่ไหมครับหรืออย่างตอนนี้ครับพี่นกื
อ
ภัยพิษเศรษฐกิจกำลังจะเกิดขึ้นครับอันนี้ปฏิเสธไม่ได้
ม อื
แต่ถ้ามองดีๆเศรษฐกิจนี่เกิดขึ้นเพื่อลึกๆนะครับทุกครั้งที่ธรรมชาติส่งสัญญาณมาเขาจะถามว่าลองหยุดทั้งหมดที่เธอทำอยู่แล้วคิดดีๆว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นพี่นกสังเกตได้เลยฮะทุกครั้งที่เราทำลายธรรมชาติทำลายบรรยากาศหรือเรา
ม
โกยหาความมั่งคั่งเพราะนี่เราเพิ่งฟื้นจากโควิดใช่ไหมฮะ
ถูก
2-3 ปีแล้วเรานึกว่าเรายังมุ่งหน้าทำกำไรกันต่อไปเลย แต่ระบบมือที่มองไม่เห็นเนี่ยสั่งมาหยุดเลยว่าหยุดก่อนไหม ถ้าเกิดเรายังไม่หยุดเนี่ยเดี๋ยวจะมีมือที่มองไม่เห็นอีกส่งบทเรียนต่างๆมา ดังนั้นมันเป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่จะต้องเห็นทุกข์เพื่อที่จะเห็นธรรมครับอันนี้ผมอาจจะพูดเหมือนธรรมะหน่อยแต่มันคือ inner development คืออะไรคือการพัฒนาจากภายใน คือจากตาในที่เราจะมองเห็นว่าทั้งหมดที่เราทำเนี่ย อะไรควรรักษาไว้อะไรควรหยุดได้แล้วอะไรต้องเพิ่มขึ้นนะครับพี่นก
คำพูดนี้ดีจัง คือธรรมชาติส่งสัญญาณมาให้เราแล้ว
ครับ
น้ำก็ท่วมแล้วเอาแค่เมืองไทยก่อนแล้วกันไม่ต้องที่อื่น
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมโควิดเราก็เพิ่งเจอมา นี่เศรษฐกิจเราก็
สัญญาณมาน่ากลัวมาก
น่ากลัวใช่น่ากลัวมาก
ใช่ครับใช่ครับ
คือ ทั่วๆไปอาจจะไม่รู้สึกแต่ว่าจริงๆคนที่หาเช้ากินค่ำก็คงจะรู้สึก ใช่ไหมครับ แล้วจะทันไหมเนี่ย
<laughs>
เอางี้ถ้าขออนุญาตเป็นภาพอย่างนี้ก่อน
ครับครับพี่นก
ถ้าใช้ชีวิตกันแบบเนี้ย
ฮะฮะฮะ
เป็นกันแบบเนี้ย
ฮะฮะฮะ
พยากรณ์ให้หน่อยมันจะเป็นยังไง
จริงๆตอนนี้มีทั้งนิมิตหมายที่ดีแล้วก็สัญญาณบางอย่างมันแปลกมากครับพี่นกในช่วงนี้ผมเล่าในเชิงลึกที่สัมผัสมากับการทำงานเลยก็คือ สิ่งใหม่ๆดีๆกำลังเกิดขึ้นแล้วรวมตัวกันด้วยครับ แล้วก็ปัญหาเก่าๆ คนที่ยังหลงอยู่ในเรียกว่าพลังของกิเลสก็ได้ ก็ปรากฏตัว แปลกมากครับพี่นกมันจะเห็นทั้งแสงสว่างแห่งความหวัง และความน่าผิดหวังของเรื่องเก่าๆและพลังงานโบราณนะฮะมันปรากฏชัดทั้งคู่เลยครับ แต่คราวนี้เราจะต้องมองว่าเราจะมองทางไหนว่าเราจะเจ็บปวดอยู่กับเรื่องเก่าๆที่เราจะทำซ้ำๆซ้ำๆผิดแล้วผิดรอบหลายๆครั้งหรือเราเริ่มจะมารวมตัวกับคนที่คิดใหม่คนที่ตื่นที่สำคัญตรงนี้ครับคนเหล่านี้ เขาจะเอาความเห็นแก่ตัวเป็นที่ตั้ง
อืม
แต่ inner development ทุกคนนะครับ เอาความรักเอาความเสียสละเป็นที่ตั้งแล้วคนเหล่านี้มีอยู่จริงครับพี่นกผมเชื่อว่าเวลาแขกรับเชิญที่พี่นกชวนมาพี่นกทำรายการมาเป็น10 ปีนะครับพี่นกเห็นคนเหล่านี้มีอยู่จริงคราวนี้เราต้องมาคุยกันมารวมตัวกันความหวังมีครับ อัตราเร่งของความเสียหายก็มาจริงครับอัตราเร่งของความรุ่งเรืองของความเจริญก็รออยู่ครับพี่นกมันเป็นแบบนั้นครับพี่นก
นะ
<laughs>
มีสองอย่างให้เราเห็น
ใช่ครับ
นะครับแสงสว่างที่อาจ ที่ดูแล้วนุ่มนวล กับอันหนึ่งที่ร้อนแรง มันกำลัง
ใช่ครับไฟก็เผาอยู่น้ำหรือคำตอบของคำตอบใหม่ๆก็กำลังมาครับพี่นกผมให้สัญญาณแบบนี้คือรู้สึกว่า
ตีคู่กันมา
คนที่เริ่มรู้สึกว่า ฉันจะมองออกจากแค่ความสำเร็จหรือความต้องการของฉันเนี่ยแต่อยากจะทิ้งบางอย่างบางคนถึงกับใช้คำนี้นะครับอยากจะทิ้งตำนานบางอย่างให้ลูกหลาน ต่อให้คนที่กอบโกยเขาก็ทิ้งตำนานบางอย่างอยู่แล้วฮะเรามอบ แผ่นดินที่อากาศไม่ดีเลยมอบสภาพเศรษฐกิจที่เสียหายสภาพสังคมแห่งความแตกแยกเรายกสิ่งนี้ให้ลูกหลานก็ได้ฮะคุณได้ให้ตำนานบางอย่างกับลูกหลานนะ หรือจะเป็นบางอย่างที่จะมอบแบบอย่างที่ดีการสำนึกใหม่การเสียสละใหม่ เป็นหน้าที่ของคนรุ่นเราครับพี่นกบางทีเราจะเห็นรู้ว่าเอ๊ะทำไมคนรุ่นใหม่เขา เสียศูนย์เขาเสียความหวังเขาเหมือนเขาหมดกำลังใจ บางทีคนรุ่นเราอะครับพี่นกมันถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจครับว่าเราจะทิ้งอะไรไว้ให้ลูกหลานจะทำอะไรให้เป็นความหมายของแผ่นดินครับพี่นก
คำพูดนี้ดีจัง คือพูดง่ายๆว่า คนที่ถ้ายังเป็นกันอย่างนี้นะไม่รู้ถูกผิดนะฮะลองช่วยโต้แย้งได้นะ
ครับ ครับ ครับพี่นก
ถ้ายังเป็นกันอย่างนี้คนที่ซวย
อืม
คนที่ลำบากคือรุ่นลูกรุ่นหลานแน่นอน
อืม ถูกต้องครับ
รุ่นเราก็นะก็อายุขนาดนี้แล้วนะคุณผู้ชมเนาะ <laughs> เราก็อาจจะแบบได้รับผลกระทบบ้างแต่ลูกหลานเนี่ยหนักแน่
ใช่
นะครับ
และลึกๆพี่นกเชื่อไหมครับมันเหมือนเส้นผมบางภูเขาผมสังเกตนะครับพ่อแม่รุ่นใหม่เนี่ยรักลูกหลานมากนะ ผมตกใจมากนะพี่นกเขาส่งลูกไปเรียนโรงเรียนหนึ่งปีหนึ่งเป็นล้านบาทได้ แต่ถ้าลูกเขาเรียนมาเนี่ยแต่เขาอยู่ในสังคมที่ไม่มีน้ำไม่มีอากาศมีแต่การแข่งแย่งกันต่อให้เขาจบสิ่งนั้นมามันไม่มีโลกใบนี้ที่ดีกว่านะครับดังนั้น แผนการหรือการมอบชีวิตที่ดีกว่าให้ลูกหลานมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะไม่ใช่แค่ว่าคุณมอบธุรกิจ มอบการเรียนดีๆให้ลูกคุณแล้วเขาจะอยู่ได้โลกมันละเอียดอ่อนและต้องการการคิดใหม่อย่างสิ้นเชิงที่ไม่ใช่แค่ใครคนใดหนึ่งรอดครับ ถ้ารอดจะรอดทั้งหมดถ้าไม่รอดจะไม่รอดทั้งหมดครับพี่นก
จริง คุณผู้ชมครับที่คุยกับคุณพงษ์นี่คุณผู้ชมก็เอ๊ะทำไมคุณพงษ์ <laughs> คือคุณพงษ์ ถ้ารู้ background คุณพงษ์เดิมเป็นครีเอทีฟนะครับเป็นครีเอทีฟบริษัทโฆษณาแล้วก็คลุกคลีคิดสร้างสรรค์อะไรเยอะแยะ นะครับเรียนรู้ศึกษา แล้วก็มุ่งสู่ทางพูดง่ายเดินรอยตามพระพุทธองค์ แต่มาวันนี้เนี่ย ตามพระโพธิสัตว์แหละต้องเอาเรื่องของพระโพธิสัตว์ใช่ไหมเอาเรื่องการช่วยเหลือคน
ประมาณนั้นครับพี่นกใช่ครับใช่ครับ
พอมาอย่างนี้เดี๋ยวถามนิดนึงว่า จากปัญหาที่เห็น
อืมๆๆๆ
ที่มัน คนไม่สังเกตก็ไม่รู้หรอกคนสังเกต
ครับครับ
ก็รับรู้กันอยู่เต็มอกรวมถึงงานวิจัยอย่างที่ว่ารวมถึงนักวิชาการ
ครับอาจารย์
นะครับรวมถึงด็อกเตอร์หลายคนนะครับรวมถึงข้อมูลข่าวสารที่ออกมา
ครับพี่นก ครับ
ไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม
ไม่ค่อยดีนะครับยังการแข่งแย่งชิงดีกันไม่ว่าจะเป็นภาพเศรษฐกิจภาพการเมืองอะไรภาคการเมืองภาคเศรษฐกิจก็ยังมีปัญหาอยู่ทั้งโลก
ใช่ครับ
นะครับ อ่ะ พงบอกว่า คนที่เขามีจิตใจแบบนี้มาเจอก็ยังมาเจอกัน เราจะยังไงดี
จริงๆเดี๋ยวอาจจะอยากให้ทางทีมงานช่วยขึ้นสไลด์อันที่เป็น3ที่มี3เป็นรูปที่มี3การแบ่งแยกอะครับมีไหมเอ่ยอันนี้จะพูดถึงสาเหตุหลักก่อนครับว่า
ครับ โอเคดีครับ
ทำไมถึงเป็นจุดที่ทำให้ความยั่งยืนยังไม่เกิดขึ้นนะครับที่จะเป็นรูปภูเขา3ที่มีภูเขาใต้น้ำแข็งอะครับพอทีมงานหาเจอไหมเอ่ย
ดีครับ ดีครับ ก็คือ อุปสรรคสำคัญที่มนุษยชาติไปไม่ถึงความยั่งยืน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
อันนี้เลยครับ
ครับ
แปลกมากครับ
ครับ
ลึกๆมันคือการแบ่งแยกจากตัวเองครับอยากให้พี่นกมองด้านซ้ายก่อนนะครับ
ครับ
ecological divide นี่คือการที่มนุษย์เนี่ยผมเห็นเขียนที่ข้างล่าง self ไม่เท่ากับ nature ครับตัวของเราเนี่ยตัดขาดออกจากธรรมชาติครับเรานึกว่าธรรมชาติอยู่ตรงนั้นฉันอยู่ตรงนี้มนุษย์อยากจะเป็นนายเหนือธรรมชาติอยากจัดการธรรมชาติอันนี้คือการแบ่งแยกก้อนแรกครับพี่นก ก้อนที่2คือมนุษย์ social divide คือมนุษย์แบ่งแยกกันเองครับแปลว่าพวกเราพวกเขา จนถึงเนี่ยประเทศฉันประเทศเธอ หลักคิดการเมืองนี้หลักคิดการเมืองนั้นจนถึงตอนนี้ลงมาถึงระดับในบ้านเลยครับคนเจนผู้ใหญ่คนเจนเด็กคนเจนเกิดใหม่เราแบ่งแยกกันซอยยิบก็คือตัวเราแบ่งแยกกับผู้อื่นและตัวสุดท้ายครับพี่นกแล้วเป็นเหตุของเรื่องของ mental health หรือว่าความเจ็บปวดทางสุขภาพจิตด้วย ตัวเรา spiritual divide ฮะเราแบ่งแยกกับจิตวิญญาณของตัวเราเองคือมนุษย์ disconnect กับตัวเราเอง3การแบ่งแยกนี้ครับเราตัดขาดจากธรรมชาติเราตัดขาดจากผู้อื่นและลึกที่สุดที่เป็นความเจ็บปวดเราตัดขาดจากตัวเราเอง และทั้งหมดเนี่ยมันคือความเสื่อมสลายดังนั้นพี่นกไม่ต้องพูดถึงความยั่งยืนเลยครับมันจะยั่งยืนได้ยังไงครับถ้าเรายังแบ่งกันทั้ง3มิตินี้อันนี้คือสิ่งที่ทีมวิจัยเขาเห็นชัดครับว่า ความยั่งยืนไม่เกิดขึ้นถ้ามนุษย์ยัง disconnect อยู่3ส่วนนี้ครับพี่นก
ที่พูดมาว่า SDG ไปไม่ถึง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้ พูดปั๊บนี่มันก็สะท้อนอะไรเยอะนะเพราะว่า สมัยก่อนผมเด็กๆธรรมชาติก็สำคัญ
ครับ
เราก็เข้าไปอยู่กับธรรมชาตินะโรงเรียนก็พาเราเข้าไปสัมผัสเนาะสมัยนี้ก็มีแต่มันยากเหลือเกินธรรมชาติมันน้อย
ใช่ครับ
เราอยู่ในเมือง ก็แทบจะแบบ ละเลยธรรมชาติ
จริงครับพี่นก
นะครับ
ตัวหนึ่งที่ผมขออนุญาตเสริมครับพี่นก คำว่า disconnect หรือแบ่งแยกใช่ไหมครับมันขาดแล้วเป็นคำไทยง่ายๆเลยครับคือพอเราแยกจากกันนะความรักมันหายไป เราไม่รู้ว่าธรรมชาติจริงๆรักเราเราไม่รู้ว่าจริงๆคนเราในสังคมต้องรักกันและที่สำคัญนะครับเราต้องรักตัวเราเองฮะ เราต้องไม่ลืมว่ากิเลสทั้ง3เนี่ยมันพาไปสู่จุดจบของตัวเองถ้าเรายังให้กิเลสนำไปเนี่ย ลึกๆเราไม่ได้รักตัวเองแปลว่าในสังคมความรักมันหายไปครับ เราไม่ได้รักในธรรมชาติเราไม่ได้รักในกันและกันเลยและที่สำคัญเราหลงฮะเราไม่ได้รักตัวเองเลย แล้วบางทีเราก็นึกว่าเรารักลูกแล้วเราเตรียมส่งโลกใบแย่ๆนี่ให้ลูกหลาน ถามจริงๆนะฮะเรารักลูกของเราจริงเหรอฮะ เหมือนรายการพี่นกเลยเรารักเมืองไทยจริงเหรอฮะ มันต้องกลับมาที่ความรักถ้าเกิดเป็นภาษา IDG มันคำเดียวนะฮะ คุณต้องกลับมามีความรักอย่างแท้จริงในชีวิตให้ได้ คุณถึงจะมารักธรรมชาติรักผู้อื่นเป็นแล้วรักตัวเองเป็นครับพี่นก
โอ้ฟังแล้วนึกถึงคำสอนของพุทธองค์
ครับพี่
คำแล้วนึกถึงว่าถ้าเราปฏิบัติภาวนาจนถึง <coughs> ที่สุดความเมตตามันก็จะมาเอง
สาธุโอ้ใช่เลยครับจริงๆ IDG เขาแทบอยากจะบอกคำนั้นคืออย่างนี้ครับพี่นกอันนี้โอ้พี่นกเหมือนได้พูด keyword มากเลยที่ผมอยากฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ เพราะมันไม่มีความเมตตาในชีวิตและมันไม่มีความเมตตาในธุรกิจนะครับพูดตรงๆฮะหลายธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าพอเอาเรื่องความรู้สึกเข้ามาความเมตตาความกรุณาโอ้ยมันเรื่องของการทำบุญมันไม่ใช่ แต่เพราะมันไม่มีความเมตตามา 200-300 ปีไม่ใช่เหรอฮะ มันถึงมีแต่ความสำเร็จมีแต่วัตถุ แล้วเราก็ไม่ได้รักสิ่งที่รักเรามากมาตลอดก็คือพระแม่ธรณีพระแม่คงคาและธรรมชาติไม่มีความเมตตาผลของเราก็คือความแห้งแล้งแล้วก็ความไม่ยั่งยืนครับพี่นก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นประเพณีวัฒนธรรม อดีต
ครับ
ใช่ไหมครับหรือจะเป็นกุศโลบายที่เขาทำมา
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็เพื่อให้เราระลึกถึงบุญคุณเหล่านี้
เราเชื่อมโยงครับเราไม่ลืมสิ่งที่ทำให้เราเป็นเรา
อืม
ไอ้ disconnect คือแปลว่านี่คือกูเลยนี่คือกูไม่สนใจใครเลยฉันเป็นใหญ่ฉันอยู่รอดได้ฉันมีเงินฉันได้ทุกอย่างเราไม่เคยเป็นอย่างนั้นได้นะฮะ
อืม
เราต้องมีน้ำมีแดดมีฟ้ามีคนรุ่นต่อไปมีคนที่ทำบางอย่างเพื่อเรา เราเป็นหนึ่งเดียวกันเราอยู่ด้วยกันตลอดนะฮะ ไอ้ความที่จะยึดมั่นหรือความสำคัญของฉันนี่แหละฮะคือตัวแห่งความแบ่งแยกและความไม่ยั่งยืนครับพี่นก
ขออนุญาตแชร์อย่างนี้ได้ไหมครับว่าการที่เราเจริญทางวัตถุ
ครับ
ที่เขาเรียกกันว่าเจริญ
ใช่
ไม่รู้เจริญจริงหรือเปล่านะ
<laughs>
การที่เรามีเทคโนโลยีตอนนี้ไป AI แล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้เราหมายภาษาธรรมะก็เลยส่งจิตออก จิตส่งออก จนเรามองไม่เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้เลยจนเราข้ามไปหมดเลยเราไปอยู่กับ ตึ๊ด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  อย่างนี้ได้ใช่ไหม
จริงครับพี่นกคือถ้าในส่วนหนึ่งที่ผมเห็นนะครับการสมบูรณ์ภายนอกเนี่ยยิ่งสมบูรณ์มากเนี่ย
อืม อืม
อาจจะเกิดความว่างเปล่าแล้วความเว้งว้างความเวิ้งว้างในใจครับคนรุ่นใหม่หรือคนปัจจุบันเป็นกันทุกวัยเลยครับ
อืม อื ม มันถึงได้เป็นโรคซึมเศร้ามันถึงได้ใช่ไหมมันถึงโอ้พูดดีจังคือหมายถึงว่าถ้าความสมบูรณ์ข้างนอก
และเรามุ่งแต่ความสมบูรณ์ข้างนอกฮะไม่ได้เติมความสมบูรณ์ภายในไม่ได้เติมคุณค่าภายในครับพี่นก
อยากถามจังเลยว่าสมบูรณ์ข้างนอกเราหลงไปหรือเปล่าหลงสมบูรณ์หรือเปล่ามันสมบูรณ์จริงหรือเปล่า
ใช่ครับมันจริงๆสุดท้ายนะครับพี่นกเราต้องสมบูรณ์ทั้งภายนอกและภายในมันถึงสมดุลแปลว่าเราอาจจะต้องแบ่งเวลาแบ่งความใส่ใจมาทำความสำคัญเรื่องภายในครับมันเลยเป็นที่มาของเรื่องความยั่งยืนจากภายในครับพี่นก
อืม อืม อืมเพราะว่าสมบูรณ์ข้างนอกมีวัตถุเต็มเลย
ใช่
มีแอร์ใช้
อืม
นะฮะมีอะไรบ้านเบิร์นมีเทคโนโลยีทั้งหมด
ครับครับ
แต่ไม่มีต้นไม้ไม่มีธรรมชาติไม่มี มันก็ไม่สมบูรณ์นะ
ไม่มีความหมายครับเหมือนเราหลอกตัวเองครับพี่นก
จริงเพราะว่ามีหลายคนที่ผมรู้จัก เขาอยู่บ้านที่เป็นตึกบ้านที่เป็นอะไร แต่ให้อยู่ในธรรมชาติเขาไม่เอาเขาอยู่ไม่ได้ ผมก็แปลกใจ หารู้ไหมว่านึกถึงไก่ที่ถูกเลี้ยงในกรงแล้ว ไม่ได้รู้เลยว่า
อ๋อ
ใช่ไหม
มีต้นไม้มีแสงแดดจริงมีน้ำจริง <laughs> ใช่ๆๆเราติดกับดักไปครับมัน
<laughs> ไม่รู้เลยว่า หากินคุยเองเป็นยังไงใช่ไหมถูกเลี้ยง ใช่ไหม
ถูกล็อกไว้
นะ
น่าเสียดายน่าเสียดาย
รุ่นผมเนี่ยเห็นชัดนะครับอ่ะเขาบอกเวลาเหลือ1 นาทีนะครับอยู่กับผมอีกสักสัปดาห์
ได้ครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเชิญคุณพงษ์อยู่กับผมอีกสักสัปดาห์ แล้วเราจะทำยังไงเราจะช่วยกันยังไงเรามาร่วมกันได้ยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามดูนะครับว่า IDG จะ เป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วจะทันกับเวลาหรือไม่อย่างไรนะครับสัปดาห์นี้เชิญคุณพงษ์ฝากคุณผู้ชมนิดสั้นๆเชิญเลยครับ
ได้ครับก็ขอบคุณพี่นกอีกครั้งนะครับก็ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นทั้งเรื่องใหม่ที่สุดแล้วก็เรื่องเก่าที่สุดด้วยครับอย่างที่บอกว่าความเจริญที่เราพยายามแสวงหาแล้วก็มองจากภายนอกบางทีคำตอบที่เราคิดว่ามันยากแล้วบางทีมันจะอยู่ใกล้ตัวมากเหมือนที่พี่นกพูดเลยครับบางทีถ้าเราคุ้นชินกับบางอย่างที่เราหลงไปเนี่ยบางทีอาจจะถึงเวลา ปัญหาเนี่ยมันคือโอกาสครับวิกฤตก็คือโอกาสนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดี๋ยวลองติดตามคุยกันต่อไปในอาทิตย์หน้าครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณพงษ์มากนะครับคุณผู้ชมครับปัญหาก็คือโอกาสนั่นแหละครับเหมือนที่คุณพงษ์ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับผมภาณุมาศ สุขอัมพรพร้อมทั้งคุณธนากรกมลเปรมปิยกุลนะครับ Founder of IDG Oneness Thailand นะครับเราทั้งสองคน และทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ